ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
นี่ขนาดวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ภูเก็ตตลาดนาคาดูนะครับ มองไปตรงไหนเงียบมากครับ ไปถามพ่อค้าแม่ค้านี่ นักท่องเที่ยวหายไปเยอะครับ ส่วนมากก็มาเดินนะฮะถ้ามาแล้วก็ยอดขายหายไปเกินครึ่งหนักยิ่งกว่าโควิดนะครับ ดูนะครับ ตลาดนาคาภูเก็ตวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายนนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ให้ผ่านพ้นวิกฤตที่หนักยิ่งกว่าโควิดครั้งนี้ไปให้ได้ สู้ๆครับ
นี่ขนาดวันเสาร์นะครับ ตลาดนาคาภูเก็ต นี่ ปิดสวิตช์ภูเก็ตนะ คนภูเก็ตพูดเองนะอัดคลิปเองถ่ายเองลง TikTok เองนะครับ นี่เป็นไงล่ะ ปิดสวิตช์ภูเก็ต ตลาดนาคาเรียบร้อย นะช่วงนี้เรียบร้อยนะครับ ปิดสวิตช์ทั้งแผ่นดินตอนนี้ ก็เหมือนไม่มีนายกบริหารประเทศนะครับ นะตอนนี้คือ ตอนนี้ศึก ชายแดนเนี่ยก็กำลังโอ้โหวุ่นวายอยู่นะนายกก็ทำอะไรไม่ได้ เห็นไหมหมดประสิทธิภาพหมดน้ำยา นะ จะไปสู้อะไรคุณเซนได้ นะ ไม่มีสั่งการอะไรไม่ได้นะไม่รู้จะสั่งการยังไงไปไม่เป็นแล้วตอนเนี้ย ประเทศเศรษฐกิจในประเทศก็พังพินาศย่อยยับอับจน นะฮะก็เรียกง่ายๆว่าพังเศรษฐกิจพังพังทั้งประเทศ นี่ฮะ นี่คือหลักฐาน นะ หลักฐานแบบเชิงประจักษ์ด้วยนี่เห็นไหม พี่น้องคนภูเก็ตเขาถ่ายมานะไอ้พวกควายแดงทั้งหลายนะครับยังจะเชียร์อยู่นะนายกสู้ๆนายกทำเพื่อประชาชนนี่ บริหารอะไรไม่ได้สักอย่างเดียว นะครับ ชายแดนก็ ล่าสุดก็ปิดอีกแล้วนะ นะปิดอีกแล้วปิดกันไปปิดกันมาปิดกันมาปิดกันไป นะครับ ค้าขายก็โอ้โหชายแดนนี่ไม่ต้องพูดถึงอะตอนเนี้ย นะครับส่งออกอะไรไม่ได้ นะค้าขายอะไรกันไม่ได้เลย นะ ชายแดนนี่ปิดสวิตช์เรียบร้อยนี่ ลามมาถึงภูเก็ต ปิดสวิตช์กันไปอย่าว่าแต่ภูเก็ตเลยครับตอนนี้ทั้งประเทศ นะ นายกก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้สักอย่าง นะครับเพราะขนาด ตัวเองเนี่ยเอาไม่รอด นะขนาดปัญหาตัวเองคลิปหลุดเสียงหลุดยังเอาไม่รอด แล้วจะมีคลิปใหม่มาอีก ยิ่งหนักไปเนี่ยลาออกไปเถอะ หมดประสิทธิภาพหมดน้ำยา นะฮะ หมดอะไรแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ลาออกไปเถอะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ก็ลาออกไปเถอะ นะครับ ให้คนอื่นเข้ามาเป็นเถอะให้ลุงพีมาเป็นนายกแทนเถอะ นะ เนี่ยเอาลูกอุ๊งอิ๊งเอาลูกทักษิณมาเป็นนายกเนี่ยเป็นยังไงล่ะ สมน้ำหน้าไหมล่ะ นะครับมีแต่ให้คุณเซนเขาข่มเหงมีแต่ให้คุณเซนเขาขู่เอาขู่เอา นะ โอ้ยความเชื่อถืออะไรก็ไม่มีแล้วตอนเนี้ยนักลงทุนเนี่ยหุ้นดิ่งลงทั้งตลาด หุ้นนี้สีแดงเถือก นะครับอย่าอยู่เลยอุ๊งอิ๊งนะออกไปเถอะ อย่าหน้าด้านอยู่เลย แก้อะไรปัญหาประเทศชาติอะไรไม่ได้สักอย่างลาออกไปเถอะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ